ขออนุญาตกราบกรานเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม นึกคึกใจดีอะไรไม่รู้นะครับผมเอาจี้ใหม่มาให้เราหาถึงสองจี้ด้วยกัน ซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า บัตรเชิญบอทจับนะครับผมกับจี้บัตรเชิญโล่มาเบิลนะครับผมเราไปเริ่มกันที่จี้นี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ากดมาแล้วนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ตัวเองจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าอาคารฮะ เมื่อตกพื้นที่ตัวเองจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าอาคาร เราต้องจ่ายให้ใคร จ่ายให้เกมเหรอ ไม่ใช่นะครับผมอ่ะขออนุญาตแปลสารแป๊บ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับผมเราก็จะได้รับ Marble หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างอาคารนั้นเนาะแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายค่าพนังพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพนังพื้นฐานนะครับผมพูดซ้ำทำไม แล้วก็เรียกศัตรู อ่าแบบสุ่มนะครับผมหนึ่งคนเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนาะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชาร์จโล่นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มหรออืมแปลกๆก็จะเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้อามอนที่มีโล่เนาะ อืม ทำไมไม่ใส่แบบรูปโล่มาให้ด้วยที่มันเป็นกลมๆสีฟ้าๆน่ะ มันชัดกว่าใส่เงินอีกนะ เวอร์ชัน limited นะครับผมก็จะมีหัวใจสีทองอยู่ข้างหลังซึ่ง ก็ไม่ได้สวยขึ้นอันนี้สวยขึ้นจากสีชมพูกลายเป็นสีดำสวยขึ้นแต่เนี้ย อ๋อเปลี่ยนเป็นสีดำอ๋อสวยขึ้นแหละเนาะ <laughs> ขอโทษครับจี้ต่อไปนะครับผมบัตรเชิญบอทดักจับนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนาะย้ายทันทีมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกมายังตำแหน่งของฉันนะครับผมแล้วก็ skill ของฝ่ายตรงข้ามเมื่อถูกดักจับจะไม่แสดงผลเมื่อไม่แสดงผลนะครับผมบวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกในมาของฉันนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าบัตรพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียกศัตรูมาแบบสุ่มหนึ่งคน บอทเหรอ แปลกๆอะความสามารถทำไมมันแปลกๆแต่สวยนะถามว่าสวยไหมสวย สีดำตัดกับสีส้มข้างหลังอะสวยมากเลย แต่ทำไมน้องถึงมีนวม <laughs> นี่มันเป็นรูปหมัดนวมไม่ใช่เหรอ ทำไมเอารูปมาปนมั่วกันไปหมดเนี่ยเออ สับสนนะเนี่ยนึกว่ามีความสามารถหมัดนวมเนี่ยเออนึกว่ามีความสามารถฟองสบู่เนี่ยเพราะว่าบอทเนี่ยเป็นบอทฟองสบู่เนี่ยเอองงนะครับผมสับสนสับสนวิธีการหาที่ที่สับสนพวกนี้นะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมเนาะเค้กปาร์ตี้มาเบิลนะครับผม S ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผมแล้วก็เอามาแลกได้เลยส่วนที่อื่นนะครับผมก็จะมีการ์ดเชิญกับดักนะครับผมกับการ์ดเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่เนาะแล้วก็บัตรเชิญราชาผู้ถูกในประเทศนะครับผมบัตรเชิญปาร์ตี้หลุมดำนะครับผมบัตรเชิญปาร์ตี้กระต่ายกระโดดนะครับผมบัตรเชิญปาร์ตี้ drop นะครับแล้วก็ส่วนอย่างสุดท้ายเนาะเป็นวิธีการหาเค้กนะครับผมคือเราต้องสะสมวิปครีมสีรุ้ง A นะครับผมทั้งหมดสามชิ้นแล้วก็เครื่องปั่น A บวกอีกสองชิ้นเหมือนเดิมนะครับผม เอ สิบสอง A บวกแปดแล้วอะไรจะครบก่อน ก็ต้องเป็น A บวกอยู่แล้วล่ะคะ เพราะว่า A หายากและให้เยอะมากเนาะ อัน ถ้าเกิดว่าถามนะว่าบัตรเชิญปาร์ตี้อันไหนคือ หามาแล้วหนึ่งอันอะแล้วครบในตัวลุงคิดว่าบัตรเชิญปาร์ตี้อามอนตอบโจทย์ เอาแล้วมันมีอยู่ในนี้เหรอ ก็บัตรเชิญปาร์ตี้อ่ะเราก็ต้องมีเงินป้าเพื่อที่จะได้เชิญเขาอ่ะถ้าจี้บัตรเชิญปาร์ตี้ไหนที่มันสามารถสร้างเงินให้เราได้อ่ะเราก็ไม่ต้องไปพึ่งความสามารถตัวละครหรือว่าพึ่งความสามารถของจี้อื่นในการตกเมืองแล้วก็ได้เงินเนี่ยเงินตอนเริ่ม turn เนี่ยเออจะได้เด็ดเงินตอนเริ่ม turn เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นกับตัวละครพวกนั้นก็ใช้บัตรเชิญปาร์ตี้ไหนก็ได้แหละ เออแต่ข้อจำกัดอย่างถ้าเกิดว่าลุงจะใช้กับตัวละครใหม่ล่าสุดที่มี เอ่อความสามารถชาร์จอยู่ในอัญมณีอ่ะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร <laughs> เพราะว่าใช้ได้ไม่หมดนะครับผมสำหรับบัตรเชิญปาร์ตี้เนาะ เอาไงดี ที่เล็งไว้นะบัตรเชิญปาร์ตี้ดอกเพราะว่ายังไงซะเราก็ก็ต้องไปตก landmark ของเราเพื่อบัตรเชิญปาร์ตี้ถ้าเกิดว่าตก landmark ของเราอ่ะและได้ความสามารถในการ drop ก่อสร้างที่อื่นอีกอ่ะมันก็ดีไม่ใช่น้อยนะครับผมเนาะกระต่ายกระโดดเหรอ ทำไมอ่ะหลุมดำเหรอ อืม เดี๋ยวนี้เขาใช้หลุมดำกันอยู่เหรอ เนรเทศเหรอ เนรเทศก็เอาความสามารถเนรเทศไปอยู่ในจี้ บอทก็ได้ป่ะ เออไปอยู่ในที่แบบ เมืองผุดเนรเทศแทนอ่ะเนาะ ไม่เห็นมีอะไรน่าหาเลย ไปอย่างอื่นดีกว่านะครับผมวิธีการหา skin ก็เติมตังค์เหมือนเดิมแล้วก็ทุกๆ skin ที่เคยมีก็กลับมาให้หานะครับผมของรางวัลวิเศษเนาะ ได้จากการปิดอีเวนต์เหรอถ้าเกิดว่าเราปิดอีเวนต์เราจะได้รับเหรียญมาแล้วก็สุ่มจี้เหรอสามจี้สุดท้ายเล็งไว้ได้แน่นอนนะครับผม เขาอุตส่าห์ปิดอีเวนต์อะทำไมไม่ให้แบบ ของดีๆให้กับเขาบ้าง อีเวนต์สวนสัตว์นะครับบอล login เล่นชนะรับลูกบาศก์อีเวนต์สัตว์แมวหน้าตาแบบ วอนมาก สะสมสัตว์ครบสี่ตัวนะครับผมได้รับสามร้อยเพชรเนาะแมวหนึ่งตัวนะครับผมลูกหมาเหรอทำไมลุงเห็นเป็นจิ้งจอกล่ะแล้วก็กระต่ายนะครับผมอันสุดท้ายเป็นแมวน้ำนะถูกต้องติดที่ลูกหมานี่แหละหน้ามันจิ้งจอกมากเลย สามสิบส่วนถ้าเกิดว่าเราสะสมนะครับผมได้อย่างละหนึ่งเนาะแมวกับหมานะครับผมได้ห้าสิบกับสามสิบแมวหายากแน่นอนนะครับผมส่วนกระต่ายกับ แมวน้ำนะครับผมก็น่าจะหาง่ายเพราะว่าของไม่ค่อยโหดเท่าไหร่กิจกรรมการเล่นแค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อีเวนต์พักเพชรเลยเนาะ ไว้รอตัวละครประจำเดือนที่จะมาในอีเวนต์หน้าไงล่ะ พูดมาแล้วหนึ่งเดือนน้องไนกี้ก็ไม่มานะครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรไม่เป็นไรเรามีน้องอัสรันไว้เยียวยาจิตใจแล้วนะครับผมถึงแม้ว่า ฮะ เอาเป็นว่าลุงจะหาจี้โหดๆมาเล่นให้น้องอาร์สลันก็แล้วกันส่วนอีเวนต์นี้มันก็ไม่ค่อยมีจี้ของอาร์สลันเท่าไหร่ก็ข้ามไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพราะวันคลิปหน้าขอได้กดมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมส่วนล็อกอินตรงนี้ก็อย่าลืมมากดรับด้วยนะครับผมก่อนที่มันจะหมดอายุเนาะ เห็นไหมเออบอกใครบอกตัวเองนี่แหละ ไปแล้วครับผมจุ๊บจุ๊บ หมดวันที่สิบสองนะอันเนี้ย